มีการ เลิกฉลองให้กันก่อนนะคะเนาะ ร่วมสนุกได้เลยค่ะพี่น้องที่อยากร่วมสนุกเชิญเลยนะคะเพราะว่า ได้เลยค่ะได้เลยนะคะ ชนนะคะซึ่งได้เรียนรู้นะคะซึ่งทอดมาจากบรรพชนนะคะ เป็นรูปของม้าขึ้นเป็นสัญลักษณ์
ลืม
สัญลักษณ์ของ
เอาหน้าไป
โอ้มันหน้าไปครับ ขออนุญาตไปนั่ง
ไป เอา คนอยากได้ครับเรื่องคนอยาก
ได้ไหมเอิญได้ไหมเนี่ยนึง อันนี้ก่อนครับ
เอาครับสาธุ
ท่านนายอำเภอเชิญ
ไป
ไป ไปดูไหน
มันติดมันยังมาหา เพิ่นมาหามันติดยังเนี่ย
ติดอะไร
ข้างหน้าอย่าเพิ่งดัน
ข้างหน้าโอ้
มันมีต่อบ้าง
ทางโน้นสิ
ขึ้นกันสองลูกพี่ลูกพี่ขึ้นกันสอง
พอยัง
เที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะครับมีส่วนที่จะเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟโบราณแห่งนี้นะครับน้อง นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับว่า งานไหลเรือไฟโบราณที่อำเภอด่านซ้ายแห่งนี้นะครับ เราจัดกันในวันออกพรรษาของทุกปีนะครับ โดยที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเห็นว่างานนี้นะครับมีอัตลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับที่ไม่ซ้ำกับของที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งจุดแข็งอันหนึ่งที่จะนำไปสู่จุดขายให้กับนักท่องเที่ยวที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้า
ประเพณีไหลเรือไฟโบราณของอำเภอด่านซ้ายเรา นะครับก็มันเป็นความงดงามของเสน่ห์ ในงานบุญออกพรรษา นะครับเรื่องนอกจากที่เราจะเห็น เรือทั้ง3ลำที่เป็นต้นแบบของประเพณีนะครับ ลำแรกก็คือเรือม้า เรือม้าเนี่ยภูมิปัญญาของด่านซ้ายเราก็มีความหมายถึงเรื่องของ ความรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าเนี่ยเป็นเรือคนหรือแทนรูปเรือเรือคน มีลักษณะของความเป็นเขาเรียกว่าความมั่งคั่งของสินทรัพย์ สินทรัพย์ในที่นี้เนี่ยนอกจากสินทรัพย์ของด้านเงินตราความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย ลำสุดท้ายที่เป็นรูปจระเข้เนี่ยในคติความเชื่อเรา จระเข้เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าแห่งสายน้ำ ผู้ปกปักรักษาลุ่มน้ำหมันนะครับผู้ที่ดูแล แล้วก็ผู้ที่ นำความ อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น